สวัสดีครับมื้อนี้ เรียวๆนะครับมื้อนี้เรียวๆ พอดี อยากทำคลิปให้ หลายๆคนนะครับได้ ติดตาม ความคืบหน้าครับ อัปเดตครับง่ายๆอัปเดต สมาชิกของทุ่งอรทัยฟาร์มนะครับมื้อนี้เอาแบบเรียวๆบ่มีตัดต่อ นะครับมื้อนี้บ่มีตัดต่อแต่ว่าส่วนเบอร์โทรเดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ครับ ช่องทางติดต่อนะครับ บ่เป็นการเสียเวลาครับ สมาชิกเด้อครับตัวแรก เป็นพ่อพันธุ์ครับพ่อพันธุ์ตัวนี้มีชื่อว่าไดมอนด์นะครับเป็นพ่อพันธุ์ประจำฟาร์มของทุ่งอรทัยฟาร์มนะครับชื่อว่าเจ้าไดมอนด์ อายุไดมอนด์ตอนนี้ก็สี่ปีนะครับสี่ปีห้าเดือน นะครับกับความสูง ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบแปดครับ ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบแปดไดมอนด์นี่ก็เป็นพ่อเป็นผู้พญานะครับแม่ก็เป็น สายปังแปดริ้วนะครับ ปังแปดริ้วผสมกับผู้พญานะครับออกมาเป็นเจ้าไดมอนด์ตอนนี้สี่ปีครับสี่ปี กับอีก ห้าเดือนละเอ้าห้าเดือนนะครับ ความสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบแปดผลงานมีแล้วนะครับเปิด ผสมอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ตัวนี้ ผสมจริงผสมไปแล้วจะร้อยแม่แล้วนะครับ ประมาณแปดสิบกว่าละ ตอนนี้ผลงาน เดี๋ยวสิพามาเบิ่งผลงานเพิ่นอยู่นี่มีสามตัวนะครับมีสามตัวกับ แม่ถือว่าเป็นแม่สไตล์ สไตล์บ้านๆนะครับบ่ได้สูงสูงบ่ถึงหนึ่งร้อยสี่สิบจักตัวนะครับแม่พันธุ์อยู่นี่แต่ว่าให้ลูกออกมาดีเลยนะครับลูกเจ้าไดมอนด์ทั้งนั้น นะครับ เอาเดี๋ยวพาไปชมตัวแรกมาตามมาเลยกล้องครับ ขอบคุณเลยครับ มาครับ ลูกนะครับ เอาลูกเพิ่นก่อนตัวนี้ก่อน กินยาอยู่อาจจะตื่นจักหน่อยเอาตะกล้องซูมไปก็ได้ เอาตะกล้องซูมไปก็ได้ครับ ก็เอาตัวนี้ก่อนก็ได้ครับนี่ ตัวนี้ เดี๋ยวนะครับสิลองไปเบิ่ง ว่าเขาจะให้จับบ่เพราะว่าเขากินยาอยู่ นะครับ สำหรับตัวนี้ครับตัวนี้ชื่อว่า น้องการ์ตูนนะครับนี่ น้องการ์ตูน วัยหกเดือนครับตัวนี้น้องการ์ตูนวัยหกเดือน แข้งขาดีครับ เขาใหญ่กระดูกใหญ่นะครับสำหรับน้องการ์ตูน ตอนนี้อายุได้หกเดือนเป็นลูกแม่นี่นี่ครับแม่เขา แม่บุญนี่นะครับ แม่บุญนี่ก็เป็นลูกของเอ่อเบิ่มพันล้านนะครับ อันนี้เป็นลูกตัวที่สองของแม่บุญกับเจ้าไดมอนด์ครับ อายุหกเดือนแล้ว ตัวนี้ก็ติดมัดจำนะครับ ติดมัดจำนี่ครับ แม่ลูกเบิ้งเทียบกัน แม่กับประมาณร้อยสามสิบกว่าครับ เทียบกันแม่ลูกตัวผู้นะครับนี่ เขาใหญ่เลยครับนี่ เดี๋ยวซูมไปเบิ้งเขา นี่ครับ เขาใหญ่ ขาใหญ่ เบิ้งขา ขาใหญ่ เบิ้งขาเบิ้งเขาใหญ่เลย นี่ครับ เทียบกับแม่เพิ่นเจ้าการ์ตูนนะครับสำหรับเจ้าการ์ตูนนี่ก็มีคนมามัดจำแล้วนะครับ มัดจำไว้แล้วก็ล่อง่ายครับสำหรับตัวนี้เป็นเทิงงามเทิงใหญ่ครับตัวนี้ กระดูกใหญ่เนื้อหนังมากสำหรับเจ้าการ์ตูนนะครับ เป็นลูกตัวที่สองของเจ้าไดมอนด์นะครับนี่ลูกตัวที่สองของเจ้าไดมอนด์สำหรับเจ้าการ์ตูนนี่นะครับติดมัดจำแล้วนะครับนี่ล่อง่ายครับ แม่เพิ่นกะสายเบิ่มพันล้าน เอามาเบิ่งลูกไส้ตัวแรก นี่ครับ ลูกไส้ตัวแรก ลูกชายตัวแรกของเจ้าไดมอนด์นี่เด้อครับนี่ชื่อว่าน้องใจแอนใจแอนนี่ แม่เพิ่นก็เป็นแม่บ้านๆอายุเจ็ดเดือน เทียบพี่กับน้องนี่ครับ ตัวนี้นี่หกเดือนนะครับนี่ ส่วนตัวนี้นี่เจ็ดเดือนนี่ ตัวนี้เจ็ดเดือน นี่ใจแอนนี่เจ็ดเดือน กับแม่เพิ่นเป็นแม่บ้านๆเลย ประมาณร้อยสามสิบสามแม่เพิ่นอยู่ข้างหลัง นี่ครับ ตัวนี้ก็ยังไม่มีใคร ยังไม่มีใครมาจองนะครับ ยังไม่มีใครมาจองแต่สิเอาไว้นี่ก่อนนะครับสำหรับเจ้าใจแอนนี่ครับ ลูกพ่อไดมอนด์นี่กัน เป็นลูกตัวแรกเลยของไดมอนด์นี่กับแม่บ้านๆนี่ครับ บ้านนี่ลีครับแม่นี่ไปอ่าเอาเขามาเป็นแม่แรกๆเลยก็ว่าได้นะครับ นี่เจ้าใจแอนเลยครับ มาเบิ่งที่เด็ด ที่เด็ดตัวเมียสาวน้อย ลูกสาวไดมอนด์คือกัน นี่ครับอยู่กับพ่อกับอ้ายนี่อยู่นี่ เดี๋ยวจะไล่ไปหาแม่เพิ่นก่อน เพื่อได้ชมง่ายๆได้เทียบง่ายๆ <coughs> นี่นะครับ กล้องล้อนี่ก็ได้สี่เดือนนะครับนี่ นี่ครับ สาวน้อยวัยสี่เดือน เดี๋ยวไล่ไปหาแม่เพิ่นก่อน ตามมาพี่ก็ได้กล้อง สี่เดือนเทียบเทียบกับอ้ายเพิ่นหกเดือน นี่ครับพัฒนาการดีเลย สาวน้อยตัวนี้ ตัวนี้หกเดือนนี่เจ้าการ์ตูนนี่หกเดือน ตัวนั้นสี่เดือน เบิ่งเอาครับ พัฒนาการความสูงความใหญ่ถือว่าใช้ได้ครับ นี่แม่เพิ่นนะครับนั่นแม่เพิ่นชื่อว่าแม่ปีใหม่ แม่ปีใหม่นี่เป็นลูกสาวของอ่าถ้าจำบ่ผิดน่าจะเป็นลูกของเจ้าพายุนะครับ เพราะว่าตัวนี้เอามาจากขอนแก่นครับเป็นลูกเป็นลูกตัวที่สามนะครับนี่สาวน้อยตัวนี้เป็นลูกตัวที่สามของแม่ปีใหม่กับพ่อไดมอนด์ <coughs> นี่ครับผสมจริงนี่ครับเบื้องเพิ่นเทียบกับแม่เพิ่นน้องปีใหม่นะครับนี่ตัวนี้ ของทุ่งอรทัยฟาร์ม ตัวนี้เกิดวันปีใหม่พอดีนี่นี่ครับแม่ก็ซื้อปีใหม่น้อง ลูกก็ซื้อปีใหม่เด้อครับ แม่เพิ่นก็สิซื้อปีใหม่เพราะว่าเอามาช่วงวันปีใหม่ แล้วก็มาผสมไดมอนด์ช่วงปลายมกราหรือว่าต้นกุมภาล่ะบ่แน่ใจ แล้วก็ลูกเพิ่นก็คลอดมาวันที่หนึ่งวันที่หนึ่งอ่ามกราเลยตั้งว่าแม่เลยตั้งเทิงแม่เทิงลูกว่าปีใหม่เลยนะครับ นี่ครับสี่เดือน แต่ว่าความสูงนี่มาเด่นมาเลย ตัวเมีย ตัวนี้ยังยังบ่มีเจ้าของแต่ว่ามีคนมาเสนอให้อยู่ที่สามหมื่นนะครับ เนี่ย แม่นี่ ซึ่งตัวนี้มันมันบ่แม่นของผมนะครับ คือมันเป็นควายของพ่อผม ควายของพ่อผมมื้อนั้นมีคนมาเสนอให้พ่อสามหมื่นพ่อเพิ่นเลยบ่ปล่อยเพิ่นบอกว่าถ้าปล่อยเทิงแม่เทิงลูกจะปล่อยอยู่ พ่อบอกว่า แม่ลูกนี่เปิดไว้ที่ห้าหมื่นห้านะครับ ถ้าผู้ใดสนใจก็ค่อยติดต่อมา เบอร์โทรก็ศูนย์แปดสอง หนึ่งศูนย์ศูนย์ ห้าเก้าห้าสอง ครับ อีกเบอร์หนึ่งก็คือ ศูนย์แปดห้า ศูนย์หนึ่งหนึ่ง สองสี่สามศูนย์ หรืออ่าติดต่อมาทางเพจทุ่งอรทัยฟาร์มก็ได้ครับ พิมพ์เป็นภาษาไทยเลย ทุ่งอรทัยฟาร์มครับ มันจะขึ้นรูปผมยืนอยู่ดอกนะครับ ใส่เสื้อสีดำนะครับ ทุ่งอรทัยฟาร์ม อันนี้ก็เป็นเรียวๆนะครับบ่มีได้ตัดต่อบ่ได้อิหยังนะครับ <coughs> กับภาพเบิ่งแบบเรียวๆเลยสี่เดือนครับตัวนี้ถือว่าพัฒนาการมาดีดีสุดๆนะครับ ลูกสาวไดมอนด์นะครับนี่นี่ครับกับแม่เพิ่นแม่นี่ก็ประมาณร้อยสามเจ็ดประมาณนี้ครับบ่ได้ถึงร้อยสี่สิบนะครับ แต่ว่าได้ลูกสาวดี ลูกชายเพิ่นตัวที่สองก็ดี ลูกชายเพิ่นเอ่อกับเบิ่มพันล้านนะครับ ผสมเทียมแม่นี่ ผสมเทียมออกมาดีเลย น่าจะเจ้าของเพิ่นก็แบ่งไปที่ประมาณแปดหมื่นตอนนั้นนะครับ ก็เลยขอแบ่งแม่เพิ่นมาแล้วก็ <coughs> อ่า มามาติดท้องไดมอนด์อยู่นี่นะครับสำหรับแม่นี่ค่อนข้างดีครับโคมนี่ถือว่าดี ตอนนี้สถานะแม่ทุกแม่อยู่นี่ก็คือผสมไปแล้ว ผสมไดมอนด์ทุกตัวแล้วนะครับ แล้วก็ยังบ่มีอาการขึ้นใดๆทั้งสิ้นนะครับ อย่างเช่นแม่สองแม่อยู่พุ่นก่อนหน้านี้ก็ได้ผสมไปแล้วหลายเดือนแล้วล่ะนะครับ แม่นี่ก็ผสมไปแล้ว หลายเดือนแล้วบ่มีอาการขึ้นอีก แต่ตัวนี้ก็อยากนำเสนออีกตัวหนึงนี่ อีกรอบหนึงเจ้าการ์ตูนนี่ครับ มีคนมาจำแล้วนะครับนี่ อยากให้เบิ่งลักษณะเด่นๆของเพิ่นบ่ว่าสิเป็นเขาเป็นขา นี่ครับหกเดือนครับ <coughs> เขาขานี่ถือว่าสุดยอดครับนี่ครับ เบิ่งเพิ่นก้มกินนี่ ดีเลยนะครับนี่เป็นสายเบิ่มพันล้านมาตัดกับสายไดมอนด์ภูพญาปังแปดริ้วนะครับ พันธุกรรม เพิ่นเป็นลักษณะควายงามพร้อมนะครับ ไข่กะตรงนี่ครับ ไข่ตรงเลยล่ะ ไข่ตรงงามแล้วก็ลำตัวนี่ค่อนข้างที่จะเจ็บกระดูกดีนี่ครับ เบิ่งเบิ่งไข่ถ้าเห็นนะครับ ถ้ากล้องเบิ่งเห็นเห็นบ่กล้องซูมไปเบิ่งนะครับนี่ครับไข่งามเลยไข่เลี้ยงงาม แต่ว่าก็มัดจำแล้วนะครับ ตัวนี้จบกันไปที่สามหมื่นห้าครับ ตัวนี้จบไปแล้วสามหมื่นห้านะครับ อีกประมาณสองเดือนครับสนตะไคร้แล้วก็สิได้ส่งให้เจ้าของเพิ่นนะครับ นี่ครับพ่อเพิ่นไดมอนด์นะครับเดี๋ยวให้เบิ่งพ่ออีกรอบก่อนเดี๋ยวจับพ่อไว้ <coughs> ไดมอนด์นะครับนี่ไดมอนด์ผสมจริงนะครับหนึ่งพันห้าร้อยนะครับ ผสมจริงหนึ่งพันห้าร้อยตอนนี้ก็แปดสิบกว่าแม่แล้วนะครับ ผสมเปิดผสมมาได้สี่สองปีแล้วเพิ่งได้แปดสิบกว่าแม่นะครับ ยังไม่ได้ถึงร้อยคือเพิ่นนะครับ อยู่ที่บ้านสะแบงนะครับอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรครับผมนี่ครับเบื้องลูกเทียบก็พอ ตัวนี้จะคือพอนะครับ เอานี่นะครับ ถ้าอยากผสมจริงก็หนึ่งพันห้าร้อย บาท ติดต่อมาที่ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สอง สี่ สาม ศูนย์ ครับ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สอง สี่ สาม ศูนย์ นะครับ บ้านสะแบงอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรนะครับ หรือว่าอยากแบ่งตัวใดก็ลองโทรมาสอบถามเบิ่งนะครับ แบ่งให้ทุกตัวถ้ามัก แล้วก็ถ้าสู้ได้ครับ เดี๋ยวให้มาเบิ่งความเชื่องความเชื่องของลูกเพิ่นอีกตัวหนึ่ง <coughs> นี่ครับอยู่พี่ นี่ครับ ความเชื่อง นี่เด็กน้อยขึ้นได้นะครับนี่ เด็กน้อยขึ้นได้ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยมีคนมาถามอยู่ แต่ว่ากับบ่มีคนบ่อยากขายนะครับ นี่ น้องฟีฟ่าด้วยครับขี่อยู่นี่ จะขายไหม เอา ตัวนี้ชื่ออะไรครับ
ใจแอนครับ
ตัวนี้จะขายไหม
ไม่ครับ
ทำไมไม่ขาย
หวงครับ
หวงเหรอ ใจแอนกี่เดือนแล้ว
หกเดือนครับ
หกหรือเจ็ด หกหรือเจ็ดครับ ไม่ใช่เจ็ดเหรอ
อ๋อ
เจ็ดเดือน นี่แม่เขาใช่ไหมครับ
ครับ
มาดูมาใกล้ๆมา แม่เขาชื่ออะไร
ไม่อยาก
แม่อ้วนนะครับ เอาเดี๋ยว มีหยังกะติดต่อมาได้ครับ บ้านสะแบง อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรนะครับ แล้วก็เบอร์โทร เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ตรงคลิปนำนะครับ แล้วก็ เพจนะครับ เพจกะทุ่งอรทัยฟาร์มนะครับ เป็นภาษาไทยนี่ครับ ทุ่งอรทัยนี่ตามนี้เลยครับ ทุ่งอรทัยฟาร์มนะครับ ถ้าผู้ใดสนใจอยากสอบถาม เกี่ยวกับการเลี้ยงหรือว่ามีปัญหาอิหยังเกี่ยวกับการเลี้ยงก็สอบถามได้ครับ แต่ว่าอยู่นี่ รับประกันได้อย่างหนึ่งก็คือ บ่ตั๋วแน่นอนครับบ่ว่าสิเป็นเรื่องของอายุ บ่ว่าสิเป็นเรื่องของพันธุกรรมนะครับอยู่นี่บ่มีตั๋วแน่นอนครับ เพราะว่า บ่ได้เลี้ยงเป็นแบบ นายฮ้อยนะครับบ่ได้เลี้ยงไว้ เอ่อ บ่ได้เลี้ยงจับมาขายไปนะครับ ก็คือเลี้ยงเลี้ยงเพราะว่าใจรักนะครับเลี้ยงเพราะว่าอนุรักษ์ใจรัก ผู้ใดอยากแบ่งก็แบ่ง ช่วงหวงก็สิเปิดสูง ถ้าช่วงบ่หวงก็สิเปิดต่ำนะครับ แล้วแต่ ตอนนี้ผมอาจสิเปิด ถือว่าสูง แต่ว่า ต่อไปฮอดยามผมอยากขายก็สิเปิดต่ำนะครับก็แล้วแต่ ความสะดวกแล้วแต่จังหวะคือกันนะครับ แต่ว่าผู้ใดมักก็ค่อยมาเว้ากันได้นะครับ สิ่งที่บ่ตั๋วแน่นอนคือพันธุกรรมแล้วก็อายุเด้อครับอยู่นี่ นะครับ ชัดเจนนะครับ อย่างอื่น ก็อย่างอื่นก็บ่ได้ตั๋วดอกครับก็บอกเบิดนั่นแหละนะครับอยากรู้อิหยังก็บอกเบิด แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดผมเน้นเรื่อง อายุแล้วก็พันธุกรรมที่มันหลักๆอยู่นะครับ ในวงการตอนนี้ ก็อยากฝากนะครับ ผู้ใดสนใจหรือว่าอยากสอบถามอิหยังก็สอบถามมาได้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวขออนุญาตไปเอาหญ้าก่อน ไปเตรียมหญ้าก่อนนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ ติดตามรับชมนะครับ เอามื้อนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ